เป็นไงครับพี่น้อง ทางบ้าน น่าได้ ทางบ้านแม่ครับได้ยินป่ะครับผม เมื่อกี้เป็นการ เช็คซาวด์เสียงกลองครับผม
ตึบๆเลย
ตึบๆเลยครับ เสียงเบสเสียงกลองนี่ตึบๆ
ปากกาขึ้นมาจำบันทึกคำ
เสียงแหลมนี่เสียเสีย
ฝากให้อายพอได้อ่าน คนสอบหักบ่ผ่านเลยมือบ่เรียบร้อย น้ำตาย้อยใส่น้ำ กลั้นจากความชอบ
สวัสดีครับ
ช้ำ อำลาพี่ด้วยลายมือ ฝากแต่โตหนังสือมาซอยงานวิวาห์ เป็นข้อความลายหน้า หากว่ามีเวลา กรุณาหยิบขึ้นอ่าน ถือเป็นการส่งท้าย อวยพรอายให้อยู่ดีอย่าง